อ้าวกิฟเป็นไงบ้างวันนี้ฟาร์มของเราอะแล้วบอสเขาอยู่ไหนเนี่ย
บอสคุยกับแขกอยู่ค่ะ
อืม
แขกมาไข่มุ้งเหรอคะพี่กิฟต์
อืมค่ะ น้องหนึ่งจะเอาสักหลังไหมล่ะคะ
ไม่เอาค่ะบ้านหนูมีมุ้งลวดอยู่แล้ว
อืม อะไรเนี่ยคุยอะไรกันตลกสองคนเนี้ยหืมนี่ฉันเอาเองสามหลังเพราะว่าฉันจะจะมากางให้เป็ดนอนเอ๊ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูไปนะคะ วันนี้คงจะคุยงานกันไม่รู้เรื่อง
พูดเองนะฉันไม่รั้งเธอไว้นะจ๊ะถ้าเธอก้าวออกไปจากฟาร์มนี้นะ
หืมเถอะคุณออนหนูแค่อยากหยอกอะค่ะ
อืม
เออเห็นคุยกันอยู่สองคนน่ะ พอดีวันนี้เสียชัดมาหาบอสอะค่ะ เห็นคุยงานกันอยู่
เสียชัด เสียชัดไหนวะ อ๋อเสียชัดที่เป็นเจ้าของสวนกล้วย กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหรือหวีเดียว
ฮิหวีไปเลยฮิหวีมา
เฮ้เฮ้เฮ้เอ๊ะ
แฮ่
เอ๊ะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
โถน้องหนึ่ง เสียชัดที่มาคุยงานกับพ่ออะให้กล้วยพี่มาตั้งลูกหนึ่ง
โอ้โห ไอ้แม็ก โหมึงนี่นอนเพลินเลยเนี่ยเล่นโทรศัพท์เพลินเลย
โถลุงแดง นานๆที แม็กเจ็บมาเยอะ
อ๋อมึงเจ็บมาเยอะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแค้นข้ามชาติได้เปล่าวะ เออมึงเนี่ย
อ่ะแม็กน้ำ เดี๋ยวสักหน่อยจะได้สดชื่น
โอ้โห โอ้โห แหม ไอ้พจน์ จริงๆนี่มึงก็เป็นพ่อที่ดีนะ ทำไมรัฐบาลไม่ให้อ่ารางวัลพ่อดีเด่นกับมึงวะ
โอ้โหพี่แดง ไม่แซวไม่แฝะสักวันจะได้ไหมเนี่ย
โอ
ลูกผมก็ต้องรักก็ต้องดูแลที่ผ่านมาอาจจะทำงานเอาเปรียบมันมากก็เป็นธรรมดา
้ จริงหรือเปล่า
จริงพี่ลูกผมมีคนเดียวต้องรักลูกไม่รักลูกจะไปรักใครล่ะ อืม
โอ้โห นานๆกูจะเห็นบทซึ้งๆอย่างนี้สักที อ่ะก็ขอให้มันซึ้งจริงๆเถอะ
โถพี่แดงมีลูกคนเดียวก็ต้องดูแล
อืม
อืมมีลูกคนเดียวเลย เขาเหนื่อยก็เหมือนผมเหนื่อยแหละ
โอ้
ก็ต้องดูแลไป
มันเป็นไรอ่ะ
เป็นลมร้อน
เออ เอก เดี๋ยวไปส่งกิฟที่สาขาสองหน่อยนะ กิฟจะไปเช็คสต็อก
ได้สิ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยฉันจะไปหาแม่ที่โรงพยาบาลพอดีเลย
งั้นเดี๋ยวไปส่งกิฟอย่างเดียวก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกิฟทำธุระของกิฟให้เสร็จก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอกค่อยไปหาแม่ไปนะ
โอเค ขอบใจมากเดี๋ยวบ่ายโมงตรงเจอกันนะ
จ้ะ โอเค
เชิญครับเสี่ยครับ
ดีป่ะ อืมทำไงอร่อย
บอสครับ เสี่ยชัดมาแล้วครับ
อ้าว อ้าวเสียสวัสดีเออรอรอเหมือนเดิมเลยเออ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีโอ้โห
ครับครับครับรอเหมือนเดิม ครับนั่งก่อน เสียตอนนี้ผมมีโครงการช่วยเหลือสมาคมตลกศิลปินตลกเนี่ยเสียจะว่าไง
โอ้ยอย่างนี้สุดยอดเลยเสียช่วยเต็มที่อยู่แล้ว
อ่ะดี
เออเขาเรียกสามัคคีคือพัง
เฮ้ยหมอมันได้ไปกันใหญ่แล้วมันสามัคคีคือพลัง
โอ้ขอโทษครับเสี่ย
เอ้ย เดี๋ยวไอ้หมอเดี๋ยวพาเสี่ยชัดไปดูรอบๆหน่อยการเปลี่ยนแปลงที่นี่มันเป็นยังไง
ได้เลยครับเสี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปกันแล้วเอ่อเสียว่าไงอ่ะ
โอ้ยเห็นทุกวัน
เออ
คงไม่ไปครับ
เสียไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
อ่าหมอไปเราไปกันครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับครับ
ครับครับ เชิญครับเสี่ยครับเดี๋ยวผมเป็นไกด์แทนบอสเองเชิญครับ
อ่าไปไปไป
เอาตามสบายเลยนะครับ
ครับครับ
แม่ แม่เคยเห็นคนที่ชื่อเสี่ยชัดไหมคะ
อืม แม่ก็พอจะรู้จักอยู่บ้างอะลูกเขาเป็นเพื่อนคุณพ่อตั้งแต่สมัยเรียนนู่นน่ะ
อ๋อแล้วเขาทำอาชีพอะไรเหรอคะ อย่าบอกนะว่าเป็นเสี่ยเพราะทำเสื่อทอเสื่อขายจนรวยเป็นเสี่ย
ไหนพูดอีกทีสิ
เก่งจะไม่เหมือนเดิมอะแม่ หนูได้ยินมาว่าแกเพาะกล้วยขายเหรอคะ
อืมใช่จ้าก็แบบเป็นพวกกล้วยด่างกล้วยไข่อะไรประมาณนี้แหละทำไมอะหนูถามทำไมอะลูก
หนูก็ถามเฉยๆอะแม่
อืมแม็ก เย็นนี้ทำงานเสร็จแล้วพ่อพาไปกินเป็ดพะโล้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ stop ก่อน ทุกวันนี้ยังไม่เบื่ออีกเหรอ
เฮ้ย ห้ามพูดเขาเบื่อ มันผิดกฎของฟาร์มเราไม่ได้
เข้าใจพ่อแต่หนูอยากกินซูชิ
โอเค ว่าแต่ว่าซูชิมันคืออะไรวะ
โธ่ พดเอ
อ้าว้
ยไม่ทันสมัยเอาซะเลยไอ้ซูซูเนี่ย
อ่า เฮ้ยซูชิ
เออซูชิเนี่ยมันเป็นอาหารญี่ปุ่น
อืม
มันคือข้าวเหนียวน่ะผสมกับสาหร่ายแล้วก็ผสมปลาดิบ
อืม อ๋อใส่ใบตองเอาไปย่างใช่ไหม
ใช่ ใช่กลายเป็นใบตองห่อกรอบไอ้
เฮ้ย
ใบตองห่อกล้วยไอ้ใบตองห่อปิ้งไอ้ถูกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออไปขายห่อละสิบบาท
เออ เออ
จะบ้าเหรอเดี๋ยวไม่จะเขียวเลย
เฮ้ย
เติมน้ำหน่อย
โถพ่อมันจะยากอะไรล่ะพ่อก็แค่ออกตังค์
อืม อ๋อ
และให้หนูนั่งกิน
อืม
จบ
โอเคจ้าลูกแหมลูกอันประเสริฐเหลือเกินสุดยอด
โอ้พดเอ้ย
อ่า
ตามใจแม็กมันหน่อยเหอะ
อ่า
ช่วงนี้มันไม่ค่อยสบายอยู่
เออใช่
เออว่าแต่ว่า
หืม
เห็นกิฟมันบ้างไหม
กิ๊บเหรอ
คือว่าฉันจะไปฟาร์มสองอ่ะ
อืม
แล้วกิฟมันจะขอติดรถไปด้วย
ไอ้กิ๊บอะนะ
เออ
อ๋อเมื่อกี้เห็นมันเดินไปทางนู้นน่ะ เอ็งเราเดินไปดูดิ
ทางไหนวะ
ทางนู้นน่ะ
รู้นะ
เออ
โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะ
เออเจอกันเจอกัน
นู่นนะครับเสี่ย
โอ้ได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 ้
เอ่อเสี่ยครับ ตรงนี้เราจะเป็นที่เช้าขึ้นมาพนักงานเราก็จะเก็บไข่มาจากฟาร์มแล้วก็มารวมไว้ตรงนี้เพื่อคัดแยกเป็นแยเบอร์เบอร์ไข่เบอร์มันครับ
โอ้แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ตาหมอ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วครับเสี่ยเขาพัฒนากันแล้ว
หรือ โอ
แม่เดี๋ยวผมจะพาเสี่ยไปตรงนู้นเลยครับเชิญครับเสี่ยครับ
้ดี
นี่ฮะ อ่านี่ครับเสี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาเป็ดมาลงไว้แล้วเราก็จะคัดแยกเป็ดกันตรงนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหอย่างนั้นเลยหรือ
ครับ
โอ้เข้าท่าเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาเสี่ยเข้าไปข้างในดีกว่า
ได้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 
เชิญครับเชิญ
เฮ้ย
เป็นเป็นไรครับเสี่ย
หมอ
ฮะ
ไอ้ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฮะ
ข้าศึกประทับแล้ว
นั่นเชิญเลยครับเสี่ยเสี่ยทางนู้นนะครับห้องน้ำไปไปนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยแค่ขี้เป็ดก็แย่แล้วเมื่อกี้
โอ้ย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 ไม่ใครอยู่ห้องน้ำไหมครับปวดท้องครับโอ้ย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 ไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้
กำลังฉี่อยู่เรียกเลยนักหนาขี้แตกแล้วมั้ง
โอ้โอ้ขอโทษ ขอโทษครับผมปวดท้องมากๆเลยครับโอ้
รู้แล้วว่าปวดไม่ต้องส่งเสียงส่งกลิ่นมาทักทายก็ได้รีบเข้าไปเลย
ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่งมา
โอ้ ย